ประธานสภาที่เคารพดิฉันมนพร เจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยในฐานะกรรมาธิการค่ะท่านประธานคะจากร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาในชั้นกรรมาธิการวิสามัญนะคะก็เราก็มีบุคลากรที่มาจากหลากหลายอาชีพ ก็ต้องฉันต้องถือโอกาสขอบคุณท่านผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็ คณะแพทย์หลายท่านนะคะที่ได้มาให้ความรู้ในส่วนของการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยในอนาคตนะคะ ฉันอยากจะตั้งข้อสังเกตในมาตราของ305นะคะ ก็ต้องยอมรับค่ะว่าสังคมปัจจุบันนี้มีความซับซ้อนมากขึ้น จากการที่เราได้พูดคุยกันในเรื่องของเด็กวัยรุ่นนะคะที่เป็นคุณแม่วัยใสนะคะท้องก่อนถึงวัยอันควรนั้น การแก้ไขกฎหมายฉบับนี้เราคิดว่าเป็นเพียงปลายเหตุนะคะของ การที่สังคมมีความซับซ้อนแต่ปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ จากที่เราได้พูดคุยกันนะคะก็ต้องยอมรับว่าสังคมก็คงต้องมีการ ปรับทัศนคติหรือว่าค่านิยมนะคะให้เด็กวัยรุ่นยอมรับว่าการที่ จะมีการพูดคุยกันในเรื่องเปิดเผย ในเรื่องของเพศศึกษาเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาแต่เป็นเรื่องที่ต้องมีความระมัดระวังในช่วงวัยที่ยังไม่ถึงวัยอันควรที่จะมีการตั้งท้องนะคะ เรื่องที่สองค่ะก็คงเป็นเรื่องของปัจจัยของยาเสพติดค่ะก็จะเห็นว่า สมัยนี้ได้มีการโฆษณาในเรื่องของการขายเครื่องดื่มมึนเมาในทุกช่องทาง แล้วการที่เด็กวัยรุ่นได้มาเจอกันต้องใช้คำว่าบางครั้งมีการเกินเลยในการที่จะดื่มเครื่องดื่มมึนเมาเหล่านั้นนำไปซึ่งการไม่สามารถควบคุมสติได้ นี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้วัยรุ่น นะคะตั้งท้องโดยที่ไม่มีความตั้งใจแล้วก็ไม่มีความพร้อมค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คงพูดถึงเรื่องของสถาบันครอบครัวค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นสถาบันครอบครัว โรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาครูอาจารย์เมื่อเด็กท้องก่อนวัยอันควรนะคะครูก็จะคงเป็นทั้งแม่เป็นทั้งครูที่จะให้กำลังใจแล้วก็สั่งสอนนะคะแล้วก็พูดถึงกรอบของสังคมและวัฒนธรรมประเพณีของคนไทย ประการสุดท้ายค่ะท่านประธานขณะเดียวกันนะคะฉันก็อยากจะให้ ส่งเสริมให้ผู้หญิงเข้าสู่ การดูแลตัวเองในระบบของสาธารณสุขที่ทันสมัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าไป ซื้อยา เรื่องของการที่เข้าไปทำแท้งที่เป็นหมอเถื่อน ถ้าเรามีระบบสาธารณสุขที่ปลอดภัยแล้วก็ทันสมัย เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้าถึง การบริการที่ดีแล้วก็ปลอดภัยให้กับเด็กหรือว่าพี่น้องประชาชนคนไทย แล้วก็รวมทั้งมีการเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้อง นั่นก็จะทำให้สังคม ที่จะทำให้เด็กมี ท้องก่อนวัยอันควร สังคมที่จะทำให้ประเทศชาติมีความเข้มแข็งไปในอนาคตข้างหน้าก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ฉันก็ได้ขออนุญาตตั้งข้อสังเกตไว้ในประเด็นของ 305 ค่ะ ขอบคุณค่ะ